สมาชิกถามมาปลูกน้อยหน่ามา 5 ปีแล้วยังไม่ได้กินลูกเลยต้องทำอย่างไรวันนี้ผมจะพาไปทำครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองยังไม่จบเรื่องของน้อยหน่านะครับเพราะว่าถึงจะเป็นช่วงที่น้อยหน่าเนี่ยเริ่มวายแล้วนะครับ ผลผลิตเริ่มหมดจากต้นนะครับก็ยังมีสมาชิกนะครับบางท่านที่ปลูกน้อยหน่ามานานแล้วก็ไม่ได้ทานผลเหมือนคนอื่นๆเขาเลยนะครับเขาก็เลยมาถามผมว่าจะต้องทำอย่างไรจะตัดทิ้งหรือปลูกใหม่นะครับวันนี้จะมาอธิบายเผื่อมี ท่านอื่นนะครับที่ประสบปัญหาเดียวกับเพื่อนสมาชิกท่านนี้นะครับ ที่มาคอมเมนต์ไว้นะครับผมก็เลยมาทำวิดีโอให้เพื่อที่จะได้กลับไปแก้ไข แล้วก็ ปรับในเรื่องของการดูแลต้นน้อยหน่าเพื่อให้ติดผล และจะได้ทานผลในช่วงฤดูกาลปีของปีหน้านะครับ สาเหตุของการไม่ติดผลของน้อยหน่า จากการปลูกมานานแล้วเนี่ยนะครับก็มีอยู่2สาเหตุ หลักๆที่ผมจะสรุปให้ฟังนะครับคือ1นะครับปลูกน้อยหน่านะครับด้วยต้นเพาะเม็ดนะครับก็จะใช้ระยะเวลานานหน่อยแต่บางครั้งมันก็นานเกินไปส่วนใหญ่แล้วประมาณ3ปีเนี่ย ไม่นานกว่านี้ติดผลครับ แต่สมาชิกท่านนี้บอกปลูกมา5ปีแล้วยังไม่ได้กินสักลูกเลยควรจะต้องทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คืออธิบายในเหตุผลข้อแรกก็คือถ้าปลูกด้วย การเพาะเม็ดนะครับระยะเวลากว่าจะติดผลก็จะนานหน่อยนะครับแต่ก็คือเหมือนที่ผมบอกไม่เคย มันไม่เกิน2ปีถึง3ปีนะครับมันจะติดผลแน่นอน แต่เมื่อมันเกินไปแล้วเราจะต้องมีการทำอย่างไรนะครับคราวนี้สาเหตุที่2คือ ขาดการบำรุงนะครับที่เพียงพอสำหรับต้นน้อยหน่าบางครั้งเอาน้อยหน่าไปปลูกไว้หัวไร่ปลายนานะครับก็ปลูกมันทิ้งไว้เลย บางสายพันธุ์ที่แบบว่าไม่ต้องดูแลนะครับมันก็อาจจะติดลูกแต่บางอย่างนะครับอาจจะเป็นน้อยหน่าที่ ทานเม็ดมาแล้วแล้วเอาไปปลูกเช่นอย่างเพชรปากช่องอะไรแบบนี้ ก็ อาจจะมีในเรื่องของการกลายพันธุ์ไปแล้วมันไม่ติดผลนะครับเพราะว่ามันเป็นน้อยหน่าที่เขาปรับในเรื่องของปรับปรุงพันธุ์มานะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดปัญหาอายุของการปลูกเนี่ยมันนานนะครับแต่ถ้าเป็นน้อยหน่าที่เป็นพวกทาบกิ่งหรือเสียบยอดมาเนี่ยเขามาเอาจากต้นที่ติดผลแล้วนะครับเอาออกไป ปลูกนะครับโดยการที่เอาตอเนี่ยมาทาบออกไปตัวนี้ไม่น่าห่วงนะครับส่วนใหญ่จะไม่เกิน1ปีเนี่ยได้กินผลแน่นอนแต่วันนี้เราจะมาทำต้นที่สมาชิกถามมา ว่า 5 ปีเนี้ยจะต้องทำอย่างไรให้เขาติดผลในช่วงฤดูกาลที่จะเป็นน้อยหน่าฤดูกาลหน้านะครับ ช่วงเดือนนี้เองเป็นน้อยหน่าที่เขาเรียกว่าวายแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ในช่วงของการตัดแต่งนะครับ รวมถึงสมาชิกท่านนี้ก็คือที่มันไม่ติดผลเนี่ยเราก็ต้องทำการตัดแต่งนะครับ โดยการตัดแต่งของเรานะครับ เมื่อตัดแต่งไปแล้วเราจะต้องดูแลเขาอย่างไรบ้างนะครับ ตัวนี้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสาธิตให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ตัดแต่งในช่วงสุดท้ายนะครับ ก็คือผมเตรียมปุ๋ยมานะครับ สำหรับต้นใหญ่ ๆ แบบนี้ที่ท่านสมาชิกถามมาเนี่ย การใช้ปุ๋ยนะครับ ก็จะมีปุ๋ยอินทรีย์นะครับ หรือว่าปุ๋ยหมักที่เราเตรียมมานะครับ ของผมเนี่ยก็จะใช้ปุ๋ยหมักอยู่ประมาณสัก1ถุงปุ๋ยนะครับ1ถุงปุ๋ยเลย แล้วก็โรยห่างจากโคนเนี่ยประมาณ50เซนนะครับ โรยให้รอบโคนนะครับ อันนี้ที่เตรียมมา อันนี้จะเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ก็โรยแบบนี้เลยรอบโคน อันนี้ผมโรยก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอโรยรอบโคนเนี่ย ด้วย ปุ๋ยอินทรีย์แล้วเนี่ยมันมีปริมาณธาตุอาหารที่ค่อนข้าง น้อยนะครับ ไม่เกิน 4-5% เนี่ย เราจะต้องให้ธาตุอาหารเสริมเพื่อกระตุ้นให้ต้นเขาสมบูรณ์ โดยการที่เราจะต้องใส่ปุ๋ยสูตรนะครับเข้าไปนะครับ ปุ๋ยสำเร็จที่เราเตรียมมาก็คือเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ เพราะว่าเราบำรุงต้นทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะบำรุงเพื่อให้ยอดเขาแตกพุ่งเหมือนต้นนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เราได้มีการตัดแต่งไปแล้วนะครับ แล้วก็พุ่งอย่างที่เห็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกใช้ปุ๋ยเป็น 2577 ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่บำรุงเพื่อให้ต้นเขาเนี่ยอวบขึ้นมา เพราะว่าตัวนี้เองนะครับ พอ เราทำการตัดแต่งไปแล้วเนี่ยเขาแตกยอดขึ้นมานะครับ มันจะมีผลให้เราช่วงฤดูกาล ที่จะเป็นฤดูกาลน้อยหน่าใหม่นะครับ ดังนั้น การบำรุงช่วงแรกก็สำคัญมาก เพราะว่าเราต้องบำรุงให้กิ่งเขาเนี่ยออกมาอวบสมบูรณ์ เพื่อที่จะได้ไปบังคับให้เขา มีดอกมีผลในช่วงฤดูกาลที่เขาจะต้องออกนะครับ ก็ที่เราเตรียมมานะครับ ต้นที่ สมาชิกถามมาก็ใกล้เคียงกับต้นของผมประมาณ 4 ปีถึง 5 ปีเนี่ย ปุ๋ยที่เราเตรียมมาก็จะใช้ประมาณ 1 กิโลกรัมนะครับ เราก็ทำการโรย รอบโคนแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ โรยรอบโคนแบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้เองก็เดี๋ยวจะโรยให้ครบนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ ผมอาจจะทำขั้นตอนสลับกันนะครับ คืออาจจะตัดต้นก่อนก็ได้ หรือจะใส่ปุ๋ยก่อนก็ได้ อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็บังคับน้อยหน่านะครับ ว่าเราจะเอาความสูงน้อยหน่าเราเนี่ยอยู่ที่ความสูงเท่าไหร่นะครับ โดยของผมเองนะครับ ผมจะบังคับให้อยู่ประมาณ1.50 เมตรก็อยู่ประมาณหน้าอกนะครับ ก็เหมือนต้นตรงนี้ หรือจะตัดที่1 เมตรก็ได้ อันนี้เดี๋ยวผมจะตัดตรงง่ามตรงนี้เลยนะครับ ระหว่าง2กิ่งนี้ เพื่อที่1เลยนะครับ ถ้าหากใครเป็นช่วงที่ หมดผลนะครับ ก็จะเป็นการตัดแต่งเพื่อ กำจัดโรคไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยแป้งนะครับราดำอะไรที่มันตกค้างอยู่บนต้นเนี่ย เราจะกำจัดออกโดยการที่เอานำกิ่งเนี่ยไปเผาไฟนะครับไปสุมไฟถ้าหากมันมีเพลี้ยแป้งระบาดนะครับ เพราะว่าเมื่อเราตัดแล้วเนี่ยเขาแตกกิ่งใหม่มาย่อมสวยกว่าต้นเดิมนะครับแล้วก็ผลผลิตเนี่ยมันก็จะให้ผลผลิตที่มีคุณภาพกว่าเก่าเช่น เดิมเนี่ยมันอาจจะแบบติด ไปทั่วแล้ว ผลเนี่ยมันไม่ใหญ่แต่เมื่อเราบังคับเขาตัดแต่งเรียบร้อยบำรุงเขาเนี่ยผลก็จะออกมาใหญ่แล้วก็สามารถที่จะดูแลเรื่องของโรคแมลงได้ง่ายนะครับอันนี้เราก็ทำการ ตัดออกเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ ตัดแต่งต้นน้อยหน่าที่บอกว่ามีอายุ5 ปีแล้วมันไม่ติดผลเนี่ยเราก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่โดยการที่ใส่ปุ๋ยทางดินตามที่ผมบอกเลยนะครับแล้วก็ พอ ต้นเขาเริ่มแตกขึ้นมา เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวขอ ปรับกล้องมาให้เห็น ใกล้ๆนะครับเพื่อที่จะได้ดูว่า เวลาแตกกิ่งออกมาใหม่แล้วเนี่ยเราจะต้องเลือกไว้กิ่งอย่างไรนะครับเดี๋ยวขยับมาดูต้นนี้กันเลยดีกว่า ครับเมื่อเราตัดแต่งต้นน้อยหน่าที่มีอายุ นานมากแล้วมันไม่ติดผลเนี่ยพอเราตัดแต่งไปแล้วนะครับอายุน้อยหน่าหลังจากการตัดแต่งเนี่ยประมาณ 6-8 เดือนนะครับก็จะได้ต้นเท่ากับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วคราวนี้พอมันแตกกิ่งมาเนี่ยมันก็จะมีกิ่งที่เขาเรียกว่ากิ่งสาขากิ่งแขนงที่มันไม่จำเป็นนะครับมันเปลืองธาตุอาหารที่ต้นจะต้องส่งอาหารไปเลี้ยงเนี่ยเราก็จะทำการบังคับหรือว่าตัดแต่งเขาออกนะครับเพื่อให้อยู่แต่กิ่งหลักในการที่จะบังคับติดผลนะครับเราก็จะมาเลือกกิ่งที่เราทำการตัดแต่งออกเช่นกิ่งแขนงเล็กๆแบบนี้นะครับไม่ใช่เป็นกิ่งกระโดงขึ้นมาเนี่ย เราก็จะทำการตัดแต่งออกให้หมดจากกิ่งที่เป็นกิ่งหลักนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิ่งแขนงที่ผมตัดออกนะครับ กิ่งที่มันอยู่ด้านล่างนะครับที่มัน ทิ่มลงดินไปเนี่ยนะครับไม่ต้องเก็บไว้ ตัวนี้เองต้องทำต้นน้อยหน่าให้โปร่งนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเราจะได้ดูในเรื่องของการจัดการเรื่องของเพลี้ยแป้งได้เพราะว่าเพลี้ยแป้งเนี่ยมันชอบซุกอยู่ตามซอกของ ต้นน้อยหน่านะครับเนี่ยนะครับ เราทำการตัดแต่งกิ่งแขนงออกให้หมดแบบนี้เลย กิ่งที่มัน วิ่งไปหานะครับก็คือมันพุ่งไปหาต้นอื่นเนี่ยให้ตัดออกนะครับแล้วก็ให้เหลือแต่กิ่งที่เป็นชูดขึ้นบนแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อ เราทำการตัดแต่งกิ่งแขนงออกจนหมดแล้วนะครับ เราจะทำการรักษา ความสูงของต้นโดยการที่ เช่นเราจะบอกว่าให้มันอยู่ที่ความสูง2 เมตรนะครับเราก็ทำการ โน้มต้นลงมานะครับแล้วเราก็ทำการตัดยอดข้างบนออกแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เหลือเป็นคล้ายๆทรงของต้นมะม่วงนะครับ เพื่อที่บังคับความสูงไม่ให้ต้นมันสูงจนเกินไปแล้วก็ให้เป็นการเลี้ยงกิ่ง แขนงที่หลงเหลืออยู่นะครับเนี่ยก็จะเป็นการบังคับนะครับ กิ่งที่มันเป็น ด้านบนแบบนี้นะครับที่มันจะพุ่ง ขึ้นไปเนี่ยเราก็ทำการตัดออก เนี่ยนะครับกิ่งก็จะเหลือแต่กิ่งสวยๆประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นกิ่งที่เข้าสู่ในช่วงของการทำผล ในช่วงของฤดูการติดดอกของน้อยหน่าบางครั้ง การที่เรามาตัดแต่งแบบนี้นะครับก็จะทำให้ น้อยหน่า มีในเรื่องของการติดดอกออกมาตามหลังจากที่เราตัดแต่งไปแล้วด้วยบางสายพันธุ์นะครับเช่นฝ้ายเขียวเกษตร2หรือเพชรปากช่องเนี่ยเมื่อเรามาบังคับแบบนี้นะครับเขาก็จะทำการติดดอกหลังจากที่เราตัดแต่งด้วยเราก็จะมีน้อยหน่าที่เป็นน้อยหน่านอกฤดูไว้รับประทานด้วยนะครับวันนี้ก็เอาตัวอย่างนะครับมาฝากกันประมาณนี้ครับสำหรับสมาชิกที่ได้มีการมาคอมเมนต์แล้วก็ถามเราไว้ว่าน้อยหน่าของเขาเนี่ยปลูกมา5ปีแล้วนะครับแล้วยังไม่ได้ทานผลจะต้องมีการแก้ไขอย่างไรจะต้องมีการ ดำเนินการกับต้นอย่างไรนะครับวันนี้ผมทำตัวอย่างให้แล้วนะครับ ท่านอื่นที่ดูแล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ